สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะเป็นการสอน coding ในคลิปแรกนะครับ โดยหลักๆนะครับ การทำงานของ Unity ก็คือ การสร้าง Object นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้สคริปต์ในการควบคุมนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ ให้เป็นการเห็นภาพด้วยนะครับ ผมจะให้สร้าง Object ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ คือ เลือกที่คลิกขวาตรงนี้นะครับ เลือกที่หมวด 3D นะครับ เลือกเป็นแผ่นนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ โดยในส่วนของ Inspector เนี่ยมันจะบอกรายละเอียดของ Object ที่เราคลิกนะครับ อันนี้ผมจะเพิ่มขนาดเป็น 5 นะครับ x 5 z 5นะครับ ส่วน y ผมไม่เพิ่มนะครับ อันนี้คือส่วนของความสูงนะครับ เช็คนะครับว่ามันอยู่ที่จุด 000 หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่อยู่นะครับ เราสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วกด reset ได้นะครับ มันจะกลับมาอยู่ที่จุด 000 นะครับ ต่อมานะครับให้สร้างสคริปต์ขึ้นมา 1 สคริปต์นะครับ โดยเริ่มจากสร้าง empty object นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก create empty นะครับ Cube Control นะครับ Cube Control ออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ทำการ add component นะครับ ตั้งชื่อสคริปต์เหมือนกับชื่อเกม Object นะครับ Cube Control นะครับ Cube น่าจะเป็นอ่านออกว่า Cube มากกว่านะครับ ทำการดับเบิลคลิกสคริปต์นะครับ กลับมาที่เกมก่อนนะครับ ให้สร้าง 3D Object นะครับ เลือกเป็น Cube นะครับ กด Reset นะครับ แล้วทำการสร้างโฟลเดอร์ในตัว Asset นะครับ Create นะครับ โฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อว่า prefab นะครับ แล้วให้นำตัว Cube นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น Cube prefab นะครับ เอามาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ prefab นะครับ แล้วก็ทำการลบทิ้งนะครับ แล้วกลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ อันนี้ตามที่ผมอธิบายไปนะครับ น่าจะพูดแทบทุกครั้งที่เขียนโค้ดนะครับว่าไอตัว void start เนี่ยมันจะทำงานครั้งเดียวตอน start ที่ call เรียกมันนะครับ จะทำงานเป็น first frame เลยนะครับ ส่วนอัปเดตเนี่ย มันจะทำทุกเฟรมนะครับ เมื่อการอัปเดตคะแนนนะครับ ถ้าตัวเกมเริ่มนะครับ ถ้าเราตั้งคะแนนว่าตรง void start เป็นบวก10เป็นแค่10นะครับ มันก็จะเป็น10นะครับ แต่ว่าถ้าตั้งของ void update เป็นบวก10นะครับ คือมันก็จะบวกเป็นทีละ10ไปเรื่อยๆทุกเฟรมนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นตอนสอนเรื่องตัวแปรต่างๆครับ ตอนนี้เรามาเรื่องเดิมของเราก่อนนะครับ ให้สร้าง private นะครับ game object นะครับ Cube prefab นะครับ แล้วก็กด save นะครับ เมื่อกด save นะครับ ให้กลับมาที่สคริปต์นะครับ จะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวแปรเราสร้างเป็นประเภท private นะครับ private เนี่ยมันจะโชว์เฉพาะในสคริปต์นะครับ แต่ว่ามันจะไม่โชว์ใน inspector นะครับ ถ้าอยากให้โชว์ใน inspector ก็คือต้องสร้างเป็น public นะครับ นะครับ ให้นำเอา prefab ของเรามาใส่นะครับ ลบตัว void start ทิ้งก่อนนะครับ เราจะใช้แค่ void update นะครับ ใส่เงื่อนไขไว้ว่า if input นะครับ get button down นะครับ key code นะครับ dot f นะครับ สมมติผมใช้ตัว f อันนี้ต้องเป็น get key down นะครับ ไม่ใช่ get button down ถ้า get button down นี่คือเมาส์นะครับ ผมต้องการให้ใช้คีย์บอร์ดในการควบคุมนะ เมื่อกด space นะครับ ให้ทำการ instantiate นะครับ instantiate คืออะไร คือ ฟังก์ชันในการสร้าง object ขึ้นมานะครับ object ที่เป็น prefab ที่เราเก็บไว้นะครับ ในที่นี้คือ cube prefab ที่เราเก็บไว้นะครับ cube prefab นะครับ คอมมานะครับ แล้วก็ตามด้วยตำแหน่งที่เราจะทำการให้ตัว Object ที่เราสร้างไว้ เกิดออกมานะครับ ในที่นี้ผมจะให้เป็น zero นะครับ คือจุด000เริ่มต้นนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นคำสั่งของมันนะครับ ซึ่งเมื่อเราเอาชี้ขึ้นมานะครับ มันจะบอกว่าต้องใช้ตัวแปรหรือคำสั่งอะไรบ้างนะครับ ถ้าชี้ตรง instantiate นะครับ จะเห็นว่ามันต้องมี game object นะครับ game object original นะครับ vector 3 position นะครับ quaternion rotation ต่างๆนะครับ ซึ่งให้ทำการสร้างแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาที่สคริปต์ตัวเกมของเรานะครับ ให้ดูว่าเซฟเรียบร้อยนะครับ เมื่อเซฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการรันเกมนะครับ เมื่อเรากด space bar นะครับ นี่ครับ จะมี Object สร้างมาครับ ซึ่งมันจะสร้างเรื่อยๆตามจำนวนครั้งที่เรากดนะครับสมมุติว่าเราไม่ต้องการ zero นะครับ ก็ใส่ตัวอันนี้ไปนะครับ 0นะครับ 1 0 นะครับ ใช้คำสั่งเพิ่มคือ new vector 3นะครับ มันจะเกิดที่จุด x 0นะครับ y 1แล้วก็ z 0นะครับ เรามาดูนะครับว่ามันเกิดจุดนั้นจริงหรือเปล่านะครับ เมื่อกดนะครับ กดที่ Cube Prefab นะครับ ครับมาลองแก้ไขตำแหน่งนะครับ นี่ผมแก้เป็น 505 แทนนะครับ จะลองรันเกมนะครับ กดนะครับ นี่ครับตำแหน่งของ prefab มันจะอยู่ที่ 505 นะครับ เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเราจะปรับเป็นตำแหน่งไหนครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราตั้ง y เป็น 1 นะครับ แล้วมันตกลงมาคือ ที่ผมจะให้ดูอีกทีนะครับ เมื่อเราตั้ง y เป็น 1 นะครับ นี่ครับ เพราะว่าตรงเมื่อกี้มันเห็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ เลยมองไม่ชัดนะครับ นี่จะเห็นว่ามันลอยขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราใส่พวกฟิสิกส์ให้ prefab เรานะครับ เช่น rigid body นะครับ rigid body นี่คือหลักฟิสิกส์นะครับ คือจะทำงานกับแรงโน้มถ่วงนะครับ คือ gravity นะครับ จะเห็นว่าติ๊กอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เวลาเราจะเซฟ prefab ของเรานะครับ ให้ทำการกด overwrite ตรงนี้นะครับ ก็กด apply all นะครับ แล้วกดลบ prefab นะครับ แล้วกด run เกมนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามันตกลงมานะครับ เพราะว่ามันทำงานกับแรงโน้มถ่วงนะครับนี่ครับ มันจะตกลงมา ไม่ว่าจะตั้งไว้สูงแค่ไหนครับ สมมติว่าผมตั้งไว้ที่ 5 นะครับ นี่ครับ เมื่อกดรันนะครับ มันก็จะทำงานตามแรงโน้มถ่วงนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างตัวนี้ครับ เมื่อกดนะครับ จะเห็นว่าตรง rotation เนี่ยมันเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการปรับเป็นมุมอื่นนะครับ กรณีที่เราต้องการให้มันหันเป็นมุมอื่นครับ อันนี้คือมันเป็นมุม000หมดนะครับ ให้มาที่สคริปต์นะครับ ตรงนี้ครับ เปลี่ยนคำสั่งนิดหน่อยครับเป็น ruler นะครับ ตามด้วยวงเล็บนะครับ แล้วคือ นี่ครับ อันนี้คือส่วนของ rotation นะครับ คือมุม x 90 องศานะครับ y 0 องศา z 0 องศานะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ กดรันเกมครับ นี่ครับ เราอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามุมมันเป็นมุมตรงๆนะครับ เมื่อเราปรับเป็นสัก 45 องศานะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่ามันเบี้ยงๆไปนะครับ มุมของมันจะดูเบี้ยงๆไป นี้เบเกอร์ผมจะใช้เป็น zero ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่มันทำงานตามกฎของฟิสิกส์นะครับมันเลยหมุนอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อกดเพิ่มก็จะสร้างขึ้นมานะครับ ครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกที่เราเรียนกันนะครับ ไว้พบกันวิดีโอถัดไปนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ